อ่ามาพบพ้อคือเก่าพี่น้องครับ เกษตรอีสานอินดี้ครับผมกับบาบอล มันเห็นมานำเสนอเนี่ย สายเบาครับผมสายเบา เบื้องหน้าตาครับผมสายเบา ขนาดสองเมตรครับเมตรสองเมตร ปกสองเมตร นะครับเนาะปกสองเมตรปีกสองเมตรแต่บัดนี้ มีอีกตัวหนึ่งมาครับผมเป็นต้องบอกว่าโต๊ะปิดท้ายโต๊ะปิดท้ายรายการของปีนี้นะครับเนาะ ขนาดสองเมตรสามสิบเซนครับผมสองเมตรสามสิบเซน ใหญ่กว่ากันหน่อยเดียวครับผม นี่ครับผม สองเมตรสามสิบครับ ครับมิติ สิประมาณนี้ครับสองเมตรสามสิบ อันนี้สิลดไม้อกลงมา ประมาณสิบห้าเซนขึ้นจังไงเนี่ยครับผมเพราะว่า คือเฮา เฮ็ดตามเฮ็ดตามไม้นะครับเพราะว่าไม้ไม้ตัวนี้เนี่ยมัน มันมันบ่มีแล้วปีกตัวนี้ก็เป็นปีกเก่านะครับผม เฮาเอามาเฮ็ดก็เป็นขนาดใหญ่ ซึ่งตรงนั้นน่ะเป็นวาล์วเอ่อเป็นวาล์วอินโดอ่ะเป็นปีกของวาล์วอินโดนะครับเนาะมันใหญ่ครับผมมันใหญ่หลายจนแบบ ต้องใส่สนูแบบโอ้โหอลังการครับคือผู้ใดเห็นวาล์วอินโดสิฮู้เองครับว่าสนูเขาเนี่ยใหญ่ก็อีหลีครับคือมันเปลือง เปลืองแล้วก็น้ำหนักหลายครับแต่ที่นี่คันลมแห้งนี่ การเรียนดีอยู่แต่เอาเอายากนะครับแต่ที่นี่ คันลมเบาเนี่ยน้ำหนักเขาหลาย เขาก็จะอยู่ยากแน่จักหน่อยต้องเล่นลมแห้งอย่างเดียวเล่นลมแห้งแต่ที่นี่มัน มันลำบากเข้าเล่นนะครับผมเพราะว่าขนาดวาล์วเนี่ยมันเป็นสองเมตรสามสิบเซน คิดว่าเอาครับผมขนาดสองเมตรเนี่ยคือ ขนาดเป็นสายแข็งเนี่ยตัวนี้สายแข็งนี่เอายากครับมันจะมีวาล์วสองของวาล์วโหลดอันหนึ่ง ที่เป็นอ่ามันจะมีสองของครับวาล์วจุฬาวาล์วอีขา วาล์วจุฬาขนาดสองเมตรอ่า ขนาดสองเมตรนั้นลมแห้งนี่ ก็เอายากครับผม ตอนนั้นเป็นสายแข็งแต่ตัวนี้จะเป็นสายเบาแต่ที่นี่วาล์วโหลดก็เลยสิอ่า เอาตัวนี้มา ตัวนี้สายเบากว่าที่นี่มันเจอลม ลมมันลมมันแห้งนี่เอายากครับผม คือเขาจะไปตามแบบ คือ อ่าทรงมันบดีนะครับผมเวลาเจอลมแห้งแต่ลมเบาเนี่ยขึ้นเที่ยงแบบ อ่า เหลืออยู่ประมาณบ่เกินห้าเส้นครับบ่เกินห้าองศาก็ครบเก้าสิบองศาคือแสบดิ ตั้งหัวเลยครับคือแบบ เที่ยงเลยแต่ที่นี่บ้านเราก็เลยเอาตัวเนี้ยเป็นปีกของอินโดเก่านะครับเป็นปีกอินโดเก่ามันมันมีความแข็ง ความแข็งแต่ที่นี่ เจียวมาเหรียญลมแห้งครับผม ก็บ่รู้ว่าปีนี้สิมีโอกาสได้เล่นบ่เนาะเพราะว่า ก็ลมก็สิเบิดแล้วอ่ะ ลมก็สิเบิดแล้ว แล้วแต่ว่า ก็จะเฮ็ดไว้ครับผมบ่ได้เล่นปีนี้กับปีหน้าเนาะครับเนาะอันนี้ก็เลยเห็นสายแข็งไว้เพราะว่า เป็นว่าวอินโดเราเล่นบ่ได้อีหลีครับผมว่าวอินโดเล่นบ่ได้อีหลีเพราะว่าหนักครับผมหนักต้องเล่นลมแห้งแล้วก็ที่สำคัญคือสนูใหญ่เข้าขนาดเลยครับผมเบ้าโลต้องใส่ อ่าไม่หัวสนูนี่คือห่อหาบ่ได้เขาต้องใส่สนูตัวเนี้ย มัดใส่กันแถวว่าสาม สามสามขั้นนะครับผมคือ คือหนักอีหลีนะครับ อันนี้ก็แม่นรถสเปคตกลงมานะครับนะเดี๋ยวผมลองมาขาวๆ รถสเปคครับผมรถสเปคออกลงมาเพราะว่าอ่าเฮ็ดตามใหม่นะครับนะเพราะว่าใหม่เข้าว่ามี เฮ็ดตามใหม่แต่ว่าประมาณสิบห้าเซนนะครับผมว่าหลายหรอก สองเมตรสามสิบอันนี้มันสองเมตรสิบกับประมาณยี่สิบเซนครับ อ่า ในอกประมาณยี่สิบเซน ในอกตัวนี้ขึ้นลงมาเหลือยี่สิบเซนครับผมโดยเบ้าโหลดก็ใส่หลักคำนวณคือเก่าครับผมก็คือสองร้อย สองร้อยสิบนะครับสองร้อยสิบเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดก็คือเจ็ด เจ็ดสิบเซนเจ็ดสิบเซนเบ้าโหลดก็บวกไปประมาณเจ็ดสิบหรือแปดสิบอ่าเพราะว่าการได้เจ็ดสิบมันสิน้อยเกินไป เพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่มัน สองเมตรสามสิบครับผมเจ็ดสามเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด แปดสามยี่สิบสี่ ก็คือเอาแปดสิบเส้นเลยเพราะว่ามันแปดสามยี่สิบสี่ว่าปีกมันปีกหนึ่งบ้าโลเอาปีกว่าหาร พอความยาวของปีกมันสองร้อยสามสิบ อ่าก็เลยเอาหารสาม บ้าโลก็เลยได้ค่อยไกลเคียงก็คือตัวแปดเอ่อแปดสิบนะครับเนาะแปดสามยี่สิบสี่เป็นก็คือแปดสิบเพราะว่าการที่เฮาปีกเอาปีกวาวเนี่ยครับเพราะว่าที่เป็นวาวจุฬาวาวหางวาวยังก็ตามเขาเอาความยาวของปีกนะครับเขาใหม่เอาข้ออาจจะ น้อยอยู่กับจริงหรือว่าก็คือยังวาวอยู่ข้างใน อ่าตัวนี้ ก็คือไม้โอ๊กกับไม้ปีกนี่ซ้ำกันคือเขาเอามาหารสามคือเราหารสามมากก็จะได้ส่วนปีก ตัวนี้ก็คือนะครับผม อ่าอันนี้ก็หารสามเพื่อนคือเอาความยาวของปีกสองร้อยสามสิบมาหารสาม บอลโหลดได้ก็คือมันก็ขาดเกินนิดๆหน่อยๆนะครับประมาณบอลโหลดก็เฮ็ดเป็นแปดสิบเซนครับผมตัวนี้ แปดสิบเซน เพราะว่าเข้าให้มันขนาดงามเป็นอย่างคือหารสามคำว่าหารสามเนี่ยปีกเข้ายาวสมเลยเข้ามาหารสามปั๊บมันจะได้ขนาดปีกที่สวยงามครับผมปีกสิบ่อ้วนเกินไปหรือสิบ่จ่อยจนเกินไป หลังจากนั้นเขาก็จะบวกเพิ่มบ่เกิน อ่าสองสามเส้นจังซี่นะครับผมคือบวกเพิ่มเพื่อที่ให้ปีกเขารับลมแต่ว่าอย่าจะบวกเกินนั้นคันถ้าบวกเกินนั้นไปปุ๊บนี่ปีกเขาจะอ้วนแล้วมันสิว่าทรงทรงสิบ่งามคือว่าทรงก็ดีนี่ครับกระดาษกระดาษติดตรงปูนเรากระดาษปูนเราจะก็จะได้ประมาณนี้คือคือทรงวาวเขาสิงามนะครับผมปีกสิบ่กวนบ่กวนเกินไปแต่คือว่าไงก็คือประมาณวาวจุฬาอ่ะปีกเขาสิงามประมาณนั้น กระดาษพวกนี้ไปสูตรปีกงามก็คือนั่นแหละครับผมหารสามเอาปีกความยาวของปีกมาหารสามหกสำเร็จก็ตามมัน นะครับอันนี้ก็ได้ประมาณนี้ครับผม ตัวนี้ก็ อันนี้ก็เอาวาล์ว เอาวาล์วจุฬา วาล์วจุฬาหน่อยที่ปลดเกษียณ <laughs> เอามาเห็ดต่อครับผมต่อเขากับมาดามตัวนี้เพื่อดัดทรงครับผมดัดทรงให้สวยงาม ดัดทรงให้สวยงามเพื่อเพิ่มความแข็งแข็งแรงเพราะว่าปีกตัวนี้เขาแข็งครับผมปีกแข็ง ปีกแข็งอกแข็ง นี่ครับ วาวง่ายครับผมเกี่ยวลมแห้งลงมาทีละเดียวครับบอลโลเกิดดามครับผมซื้อเสียดายเสียดายใหม่ครับใหม่ไม่ดีใหม่ใหม่ไม่แข็งก็เลยเสียดายใหม่เพราะว่าใหม่ ดีก็เลยเอา ยังไงกับอินโดเล่นบ่ได้แล้ว เอามาเห็ดเป็นเวียดนามไปเลยนะครับมาเห็ดเป็นวาวเวียดนามเลยนี่ครับเป็นทรงเวียดนาม เป็นอย่างที่เห็ดทรงนี้เพราะว่า อ่าวาวไอ้สองของวาวโหลดตัวนี้มีอยู่ สอง สองลำใหญ่ๆ สองลำมีขนาดสองเมตรแล้วก็อ่า ขนาดสองเมตร สองเมตรลำหนึ่งแล้วก็เมตรเมตรหกสิบลำหนึ่ง ซึ่ง พวกนั้นจะเป็นสายแข็งหมดเลย ทีนี้ มีตัวหนึ่งเป็นสายเบาลำเดียวแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสายแข็งด้วยนะครับผมเป็นสายแข็งขึ้นหรือลมลมลมแห้งเลยเพราะว่าลมปีนี้นี่ กระโชกของห่างชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงหนึ่งขึ้นมาแห้งเลยอยู่นะครับเนาะแต่ถ้าผ่านไปแล้วก็คือเป็นลมเบาแล้วแล้วที่นี้ก็จะมีวาล์วจุฬาสายแข็ง ขนาดสองเมตรห้าเซน ลำหนึ่งแล้วก็เป็นวาล์วจุฬาหน่อย ร้อยหกสิบ สองลำ สองลำ ที่เก็บไว้ใส่ยุดไว้นี่นะครับเนาะนะครับมีวาล์วจุฬาไอวาล์วสองของน้อยครับ จำหน่าย จำหน่ายให้ เอฟ ซี ไปแล้วครับผมเขาเห็นขึ้นเราเอาว่างามก็มาขอซื้อก็ ปล่อยไปครับผม สองร้อยครับผมแบ่งปันสองร้อย ร้อยหกสิบเซนครับผมขายสองร้อยครับ มันมีหมึงได้เห็นแล้วทั้งทั้งวอลทั้งสนุกนะครับเนาะสองร้อย คือจะว่าแบ่งปัน เอฟ ซี ครับ มันนี้ก็จะมีครับเดี๋ยวมันนี้ อ่ามีเวลาว่างก็ติดไว้เพราะว่าช่วงประมาณวันพุธ พุธพฤหัสนี่ก็สิมีลมขึ้นมาให้ลองแม่เป็นนิดนึงนะก็สิสิไปลอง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 ตำเบิ่งว่า ลักษณะจะเป็นยังไงนะครับเนาะสิขึ้นดีบ่ดีเนาะครับเนาะอันนี้สิลองตำเบิ่งแต่ว่า ตัวนี้นี่กินสายเบาได้แล้วครับคือเมื่อใดมีลมเบาลมบ่แห้งเขาเอาตัวนี้ขึ้นไปเลยฟังสนุกครับผมสนุกเขาก็เฮ็ดออกมาแก๊สสูงมากขึ้นครับผมนี่ครับ สนุกเนี่ยเขาก็ เมื่อเขาเล่นสายเบาแล้วนะครับเขาก็เล่นเปิ้ลแบบสายเบาขึ้นครับผมเลยครับ ลมแค่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือว่าแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เขาสามารถเล่นได้นี่ ขณะเขาใส่สนุกสายดันเนี่ยมันสิ สนุกมันสิข้างนะครับมันมันสิดังบ่ดีอันนี้ก็เฮ็ดเป็นสายเบาให้เพื่อน คือเล่นเล่นลมแห้งบ่ได้นะครับเล่นลมแห้งนี่คือขาดเลย แต่เนี่ยเขาไม่เฮ็ดเป็นลมเบาคือลมเบาๆนี่ เมโลดี้ มันสิออกมาเลยมันคือคือออกมาครบเสียงนะครับเต็มเสียง นี่คือสายเบา สิใส่เข้าเข้ากับรถมานิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าใบเนี่ยจะเป็นใบขนาดสิบสองมิล เพราะว่าไซส์ ตัวดันลมเบาโหลดได้เลยเป็น สิบห้ามิลสิบหกมิลนะครับผมคือเล่นสนุใหญ่ แต่ตัวนี้ใส่เป็นสนุน้อยและลดลงมาครับผมก็ เหลือสิบสองมิลนะครับผมขนาดที่กำลังดีก็ประมาณสิบเนี่ยครับประมาณสิบ สิบสองประมาณกำลังดี สิบ สิบสองก็เฮ็ดเบาๆแล้วครับผมคือเล่นกินลมเบาๆเลย เมโลดี้ออกมาเต็มๆนะครับผมหลายๆเสียงครับผม นี่ความยาวอ่ะโอ้ยยาวเลยครับผม เมตรประมาณเมตร ร้อยยี่มั้งครับ นี่ครับร้อย ร้อยยี่สิบเซนนะครับผม ความยาวร้อยยี่สิบเซนขั้นสนุสองร้อยครับ ขั้นสนุสองร้อยใบใบร้อยยี่สิบ ความความกว้างของใบสิบ สิบสองมิลครับผมสิบสองมิลก็เอาใบเอาใบสิบห้ามิลมา มาแกะขางนะครับเนาะตัดขางออกเลื่อมขางออกให้เป็นสิบสองมิลเอามาเล่นลมเบาเสียงไงคือเก่าครับผมเสียงไงแต่ว่าลมเบาๆนี่ เมโลดี้ออกมาดีนะครับ เดี๋ยวมาเล่นสิ เดี๋ยวสิจัดการครับ เก็บตัวนี้ขึ้นให้ท่านวันพุธ พุธพฤหัสนี้นะครับเนาะพุธพฤหัสนี้จะได้ล่องแล้วก็ คือว่าเป็นการปิดฤดูกาลแล้วก็จะได้เก็บ เก็บไว้ถึงปีหน้านะครับเนาะเก็บไว้ถึงปีหน้าเพราะว่าสนุพวกนี้เนี่ยมีครบแล้วกับสนุของอินโดมาใส่แค่แกะแกะใหม่ที่ดามออกครับผม พอใหม่นี่ตามนี่ง่ายครับ สมัยข้ามครับผมนะครับ คือเหรียญยากครับผม ล่มเบา ล่มเบาเนี่ยน้ำหนักมันหลายน้ำหนักหัวเนี่ยหลายน้ำหนักสนุหลาย มันก็เฮ็ดให้อยู่บ่ดีพอตอนลมแห้งปุ๊บเนี่ยเฮาก็เจ็บมือครับเนี่ยครับมือแตกดึงเชือกแตกหมดครับ มันนี่ก็เลยเอามา เศร้าเล่นแล้วหนักเกินครับผมเอามาเฮ็ดเวียดนามเล่นครับผมที่นี่ เฮ็ดเวียดนามเล่นทรงสวยๆครับผม ทรงสวยๆ เป็นอย่างที่ขึ้นฮอด แปดสิบห้าเก้าสิบองศา นะครับเนาะนี่ครับปีกบน ปีกบนจะใหญ่ครับผมปีกบนใหญ่ ปีกล่างจะเล็กกว่าครับผมให้ได้ขึ้นสูงนะครับ ปีกบนใหญ่ปีกล่างเล็ก แต่ว่า ความโค้งโค้งคือกันครับผมบ่มีตัวใดโค้งเกินกันแต่ แต่ช่วง ช่วงหลังนะครับ ช่วงหน้าเนี่ย หน้าที่เฮา หั่นออกมาเนี่ย ตัวนี้มันสิรู้สึกว่าบางตัวนี้สิหนาหนากว่าครับเดี๋ยวหนากว่ายังไงบางกว่ายังไงเดี๋ยวเห็นเบิ่งครับผม อันนี้คือเป็นปีกล่างนะครับผมเนาะปีกล่างนี่ครับปีกล่างครับผม สิวัดได้เบิ่งนะครับนะปีกล่างนี่อยู่ประมาณ เอ่อ เก้ามิลครับผมขนาดเก้ามิล นะครับ อันนี้คือเก้าเก้ามิลนี่โตข้างบนก็ต้องเก้าขึ้นครับผมนะครับ ตรงข้างบนเนี่ย ก็ขนาดเก้ามิลเหมือนกันอ่าเก้ามิลแต่นี่ครับเดี๋ยวเบิ่งนะครับนะ ช่วงนี้ครับนี่ครับนี่ นี่ช่วงนี้ อ่าโอ้ยบางเนาะครับเนาะบาง นี่ครับช่วงนี้ครับ ช่วงนี้สิมีความบางกว่ากันครับผมนี่ครับหนานี่ครับ ตัวนี้ขนาดสิบมิลครับ ข้างบนนี่ ก็สิบ่ขาดว่างสิบสอง สิบสามครับผม นี่ครับประมาณสิบห้ามิลครับผมนี่ครับ โอ้ พี่น้องเบิ่งยาก เฮ็ดผู้เดียว นะครับประมาณสิบห้ามิลครับผม นี่ครับคือปีกบนสิหนากว่าครับผมอ่าปีกบนสิหนากว่าแล้วก็นี่นะครับคือเฮ็ดให้วาวเฮา ขึ้นสูงขึ้นเที่ยงครับผมเป็นหยังคือบอกว่า อ่า ขาดอยู่ห้า ห้าองศาสิพอเก้าสิบนะครับผมที่จริงนะข้างล่างน่ะมันฮอดไอ้ข้างบนเข้าน่ะมันเก้าสิบดอกครับ แต่ข้างล่างเฮามันเบิ่งบ่ฮอดเก้าสิบซื่อแต่ว่าเชือกตึง กันไหลออกไปประมาณห้าองศากับประมาณแปดสิบห้าองศา เกือบตั้งฉากเอาง่ายๆนะครับ นี่คือสูตร การเฮ็ดวาวของ บ่าวโรจน์นะครับเนาะ สำหรับผู้ใดสิเอาไป ศึกษาเอาสูตรนี้ไปลองเฮ็ดเบิ่งกันลองเบิ่งครับผม การยืดปีกครับผมเอาปีกความยาวของปีกออกมาหารครับผมหารสามบ่ว่าจะเป็นวาวจุฬาวาวจุฬาเฮาก็หารสามแบ่งบนแบ่งล่างแต่ว่าคันถ้าเฮาเป็นวาวสองห้องเฮ็ดเป็นวาวยินไอ้เวียดนามจังซี่เฮาก็อยากให้ปีกทรงงามประมาณเท่าใดเฮาก็เอาสามหารครับผมก็บวกไปนิดๆหน่อยๆก็ประมาณจัก สามสี่ เซนเพื่อให้เขารับลมนะครับเนาะเพื่อให้เขารับลมอ่า นี่ครับบ่าวโรจน์สิบ่มีการดึงปีกเด้อครับเด้อนี่ครับบ่มีการดึงปีกหลายคนสิดึงเอาเชือกดึงครับผม ดึงเพื่อที่สิเบิ่งว่าอ่า ปีกเท่าใดนะครับแต่บ่าวโรจน์ใช้วิธีการนี่ครับ mark นะครับ mark เฮ็ดจังได เรามันทอกันละ mark ครับผมนี่ครับ สามสิบเซน แล้วก็ mark ไว้ข้างบนกับสามสิบเพื่อนครับผม mark ไว้แล้วก็ที่นี่เขาก็ดึงครับผมดึง เฮ็ดจังไดให้ปีกมันทอกันครับผมนี่ครับ ดึงแบบนี้ครับผมเอาวัดลงมาจากข้างบนมาหาข้างล่างนะครับ ตัวนี้ได้เท่าไหร่ได้เจ็ดสิบหกอ่านี่ครับเจ็ดสิบหกเซน อ่าช่องนี้ก็ขึ้นนะครับผมนี่ครับ นี่จุด mark อยู่นี่ อ่าเท่าไหร่เอ่ย นี่ครับเจ็ดสิบหกเซนเหมือนกันครับผม อ่านี่ครับคือสูตรบาร์โหลดเทงสิครับผมคือเห็ดแต่มันเรียบร้อยแล้วก็ที่นี่ก็ เอาไปติดอ่า จะเป็นผ้าหรือกระดาษปูนกะ แล้วแต่ชื่นชอบครับผมแต่ส่วนมากบาร์โหลดเซนเป็นแบบ กระดาษปูนเพราะว่ามันคลาสสิกดี อ่าเป็น มันก็จะเป็นคลาสสิกดีนะครับแล้วก็นะครับที่กระดาษปูนแต่ขนาดมันเป็นผ้าครับผมบาร์โหลดเจอปัญหาผ้าก็คือ อ่าผ้าเวลาโดน สมมุติว่าเราเล่นช่วง กลางวันแดดๆครับผมร้อนๆทั้งร้อนทั้งลมเนี่ย เขาจะมีผ้าคล้ายๆว่าที่มันจะตึงขึ้นนะครับผมตึงขึ้นแล้วที่นี่เขาจะดึงปีก ดึงปีกปีกมันจะย่นเข้าหากัน ปีกมันจะย่นเข้าหากันแบบที่นี่คันถ้าเป็นวาล์วก็ วาล์วเราบ่เคยลองว่า อ่ ลำใหญ่ๆขนาดนี้มันจะดึงบ่เพราะว่าไม้ของเขามันแข็งนะครับเนาะแต่ลำร้อยหกสิบเนี่ยบ่าวโรจน์ติดผ้าเนี่ย คือเขาจะดึงปีกออกหากันครับปีกลักษณะเขา ปลายจบก็จะจบอยู่ประมาณนี้ครับเวลาเขาร้อนปุ๊บเนี่ย เขาดึงปีกใครมือเขาจะกล้วยกันสิเลยครับ ปลายปีกจะกล้วยกันสิเลย คือแบบที่หนึ่งมันเกิดเหตุเบาแบบก็จะดึงสั่นแบบเบามันจะคล้ายๆก็ยัง สมมติว่าเจอลมแห้งเนี่ยจะขึ้นไปตรงแต่เวลาลมเบาปั๊บเนี่ยปีกสิพับครับผมปีกมันจะพับเสียช่วงหลังเฮ็ดแต่ว่าลงเลยครับหัวสั่นลงเลยลำบ้าลงก็เลยบ่มาก็เลยเล่นก็เลยว่าไงก็เลยเล่น เล่นติด กระดาษปูนแต่บ่รู้ว่าขนาดติดไอ้ อ่าผ้าเนี่ยมันจะเป็นจังไดเพราะว่าบ่รู้บ่เข้าใจว่า เพื่อนๆที่เฮ็ดนำกันเนี่ยเขาก็เป็นผ้าแต่เขาเรียนแต่ของบ่รู้เล่นบ่ได้อาจจะเป็นน้ำผ้าหรือว่า อ่าเทคนิคในการติดตึงเกินไปบ่คือจังไดก็บ่รู้อันนั้นก็ รู้สึกว่าว่าเป็นหยังครับผมตรงปูนมันหลายอยู่อ่ากระดาษปูนหลายอยู่ก็ใช้กระดาษปูน เดี๋ยว อ่าบ่าวโรจน์สิจัดการติดกระดาษให้เรียบร้อยแล้วก็ ประมาณวันอ่าพุธนะครับเนาะพุธพฤหัสเนี่ยมีโอกาสเดี๋ยวจะเอาขึ้นโชว์ครับผมส่วน อ่าลำนี้เนี่ยบ่ต้องห่วงครับผม จังสีเลยครับสุดยอดแต่ดูว่า ลำสายแข็งนี่สิเป็นลมแห้งๆสิเป็นยังไงนะครับเนาะ คันถ้าปีนี้ว่ามีลมเดี๋ยวปีหน้าจังค่อยเจอกันก็ได้แต่ว่าปีนี้ก็อาจสิ อ่าวันพุธพฤหัสนี่อาจสิได้ลองครับผม แต่ว่าก็สิเฮ็ดไว้ให้เรียบร้อย ว่าสนุกเนี่ยก็มีครบแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ผู้ใดมักผู้ใดชื่นชอบครับผมอยากได้สูตรว่าวหรือว่าอิหยังก็ตามอันใดที่บ่เข้าใจครับผมสามารถโทรเก่งกันเข้ามาหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาถามใต้คลิปของบ่าวโรจน์ได้นะครับผมที่สำคัญผมอย่าลืมครับผมกด Subscribe ครับผมกดติดตาม ครับผมเดี๋ยวสิบ่พลาด สูตรว่าวดีๆจังซี่ครับผม สามารถให้ประกวดสามารถให้แข่งได้ สบายๆครับผมบ่ว่าจะเป็นความงามบ่ว่าจะเป็นความขึ้นสั้นบ่ว่าอิหยังก็ตาม การันตีเลยครับผมสูตรนี้ครับผม จังไดก็เยี่ยมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ครับผม สวัสดีครับ